สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาพูดถึงโปรเจกต์ภาษา C ที่เกี่ยวกับตารางธาตุค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าค่ะ ดิฉันนางสาวปัญญารัตน์สุขใสค่ะ
และดิฉันนางสาววณิชาล่องตี้นะคะ พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะ มาจากหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และระบบอัจฉริยะนะคะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งโดยโดยที่โปรเจกต์นี้นะคะ ที่มันเริ่มต้นได้เนี่ย เพราะว่าเอ่อมาจากการที่อาจารย์นะคะ ได้ส่งลิงก์เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะ นั่นก็คือเว็บไซต์ที่มันมีภาษาโปรเจกต์ภาษา C ที่แบบหลากหลายมากๆ หากเพื่อนๆที่แบบสนใจนะคะ สามารถคลิกได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เพราะเราจะแปะเอาไว้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเพื่อนๆเคยพบเจอปัญพบเจอประสบปัญหาเหล่านี้กันบ้างไหมคะ ย้อนกลับไปเมื่อตอนเราอยู่ม.ปลายค่ะ วิชาเคมี การจำตารางธาตุนั้นเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆเลยค่ะ และเมื่อเราจำไม่ได้นะคะ เราจะดิฉันจะนึกถึงสำนวนอยู่สำนวนหนึ่งค่ะ จำไม่หมดจดดีกว่าจำค่ะ ซึ่งการจดเนี่ย คุณคิดว่าคนส่วนใหญ่จะจะจดกันลงในไหนคะคุณอนิชา
เอ่อตามความคิดของดิฉันนะคะ ดิฉันคิดว่าเป็นกระดาษค่ะ
ดิฉันก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ อืม
แต่ว่านะคะดิฉันรู้สึกว่าจดในกระดาษก็จริงแต่ว่ามันก็มีข้อเสียของมันนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะจดในกระดาษนั้นอ่ะเราก็ควรจะแบบหาข้อมูลมาก่อนใช่ไหมคะว่าเนี่ยตารางธาตุเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งเวลาเราหาเนี่ยเราหาเราหาจากหลายหลายแหล่งมากๆ เช่นเว็บไซต์ต่างๆ เราก็อาจจะรวบรวมข้อมูลมาเป็นแบบเป็นโน้ตของเราเป็นเลคเชอร์ของเราอย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างที่ต้องต้องใช้เวลานานค่ะ
ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เมื่อเราเอาตารางธาตุที่เราจดได้แล้วเนี่ยไปโรงเรียน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพื่อนๆที่น่ารักของเรานะคะ ก็จะมาขอยืมตารางธาตุของเรานะคะ และหลังจากนั้นนะคะ มันตารางธาตุของเราค่ะจะหายวับไปเลยค่ะ
หายไปเลย
นั่นแหละค่ะที่เป็นปัญหา
อืม ดิฉันคิดว่านะคะมันจะดีกว่าไหมที่แบบเราจะเปลี่ยนวิธีการจดหรือว่าใดๆก็ตามเงี้ยให้มันง่ายขึ้นโดยการที่แบบเรากรอกข้อมูลลงในโปรแกรมได้เลยอย่างเงี้ยก็คือตรงเนี้ยมันจะช่วยลดปัญหาการที่แบบเอกสารของเราสูญหายหรือว่าเพื่อนยืมไปแล้วเพื่อนไม่คืนอย่างเงี้ยค่ะอีกทั้งนะคะตรงไอ้ส่วนของโปรแกรมตรงนี้นะคะมันก็สามารถแชร์ให้เพื่อนคนอื่นๆที่น่ารักของเราได้ใช้ด้วยค่ะ
ค่ะ และโปรเจกต์ที่เราได้เลือกมานะคะ มีการทำงานหลักๆอยู่ด้วยกันสองส่วนค่ะ
ก็คือนะคะ หนึ่ง การจัดเก็บข้อมูลองค์ประกอบนะคะ และ สอง การสำรวจข้อมูลองค์ประกอบนะคะ การจัดเก็บข้อมูลองค์ประกอบนะคะ ถ้าพูดให้ง่ายๆเลยนะคะ มันก็คือการรับข้อมูลจากผู้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าพูดว่า ในเชิงในเชิงที่มันเป็นโปรเจกต์ของพวกเรานะคะ ก็คือ ข้อมูลในส่วนของชื่อธาตุ ตัวย่อ สัญลักษณ์ เลขมวล เลขอะตอมนะคะ ในส่วนของพวกนี้เนี่ย เราจะเก็บไว้ในไฟล์หนึ่งนะคะ ส่วนที่สองนะคะ คือการสำรวจข้อมูลองค์ประกอบนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะก็คือการแสดงผลข้อมูล ที่เราเก็บมาจากไฟล์ที่ข้อที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูหน้าตาของโปรแกรมกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มีโค้ด ซึ่งโค้ดเนี่ยเรา จะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะ ค่ะ พอเราได้โค้ดมาปุ๊บ เปิดโค้ดมาปุ๊บก็กด run กด run โค้ด ค่ะ ก็จะได้หน้าตาของโปรแกรมออกมาเป็นแบบนี้ อือฮึ โดยอย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ คือมันจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือ การจัดเก็บข้อมูล และก็การสำรวจข้อมูลถูกไหมคะ โดยการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยคือการกรอกข้อมูลลงไป ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการกรอกข้อมูลลงไปเนี่ยให้เรากดหนึ่ง คือการ การเพิ่มข้อมูลของธาตุที่เราได้สืบค้นมาแล้วเนี่ยลงไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสืบค้นข้อมูลก็คือการกดสองก็คือ ให้แสดงผลของธาตุที่เราได้เคยกรอกไปแล้วลงไป สมมติว่าตอนนี้เรายังไม่ได้กรอกธาตุอะไรธาตุข้อมูลของธาตุอะไรอะไรลงไปเลยนะคะ แล้วเราไปกดสองเนี่ย มันก็จะมีการถามขึ้นมาว่าเออเนี่ยแบบจะ search จะแบบค้นหาด้วยวิธีไหน เราก็ตอนคือตอนนี้จะค้นหาด้วยสัญลักษณ์ของธาตุค่ะ โดยการกดสองเข้าไป ก็คือตอนนี้เราจะ search ข้อมูลของธาตุ H หรือว่าไฮโดรเจน แล้วพอกดพอพิมพ์ H ลงไปแล้วก็กด enter เนี่ย มันจะขึ้นว่าเออไม่สามารถเปิดข้อมูลได้นะ เนื่องจากว่าแบบยังไม่ได้แบบเรายังไม่ได้กรอกข้อมูลลงไป ค่ะ ทีนี้ปุ๊บเราจะทำยังไง เราจะเพิ่มธาตุข้อเพิ่มข้อมูลยังไง เราก็ ต้องไป add หรือว่ากรอกข้อมูลของธาตุก่อน ซึ่งการกรอกข้อมูลของธาตุเนี่ยเราก็ต้องกดหนึ่ง ค่ะ โดยในที่นี้นะคะ เราจะกรอกข้อมูลของธาตุไฮโดรเจนก่อน ก็กรอก ชื่อของไฮโดรเจนลงไป อือฮึ ค่ะ ไฮโดรเจน ค่ะ พอพิมพ์เสร็จก็กด enter มาบรรมาพอมาข้อมูลที่สองก็คือสัญลักษณ์ของธาตุไฮโดรเจนก็คือ H แล้วก็เป็นลำดับลำดับของธาตุไฮโดรเจนก็คือหนึ่ง แล้วก็มาเลขมวลอะตอมของธาตุก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปด ต่อไปก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนของไฮโดรเจนก็คือหนึ่ง แล้วก็บล็อกของไฮโดรเจนก็คือ S ค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะมันก็คือการ เป็น คุณสมบัติของธาตุ ซึ่งคุณสมบัติของธาตุเนี่ยก็แบบคุณสมบัติก็คือเราสามารถกรอกกรอกได้เลยว่าเออแบบจะเพิ่มเติมว่าอาจจะเพิ่มชื่อคนที่ค้นพบหรือว่าค้นพบเมื่อไหร่ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพิ่มเติมลงไปได้เลย ซึ่งในที่นี้เราจะเขียนว่าแก๊ส เพราะว่าไฮโดรเจนนั้นมันเป็นแก๊สถูกไหมคะ ดังนั้นทีนี้ ปุ๊บก็พอกรอกเสร็จแล้วก็ก็กด enter ปุ๊บมันก็จะถามว่าจะกรอกข้อมูลต่อไหม ถ้าเกิดว่ากรอกต่อก็ให้กด Y ก็คือ yes แต่ถ้าเกิดว่าอ่ากรอกเสร็จแล้วไม่ไม่ไม่กรอกข้อมูลต่อก็กด N หรือว่า no นะคะ ทีนี้ พอเรากรอกข้อมูลลงไปแล้วเนี่ย ข้อมูลที่เราได้อะมันจะไปเซฟไว้ในไฟล์ไฟล์หนึ่ง ซึ่งจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์เดียวกับโปรแกรม ค่ะ ทีนี้ปุ๊บ พอเรา พอมันเซฟเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีในมันก็จะมีข้อมูลอยู่แล้ว มันก็พอเราอยากจะแบบเปิดข้อมูลนั้นออกมาว่า เออมัน เปิดข้อมูลออกมา เพื่อที่จะให้มันแสดง สิ่งที่เรากรอกลงไปเนี่ย ก็ ให้กดสองเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ search ด้วยอะไร search ด้วยวิธีอะไร ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นข้อหนึ่งเนี่ยก็คือ search ด้วยการกด name search ด้วยชื่อของธาตุนั้นสองก็คือ search ด้วยสัญลักษณ์สามก็คือลำดับเลขของอะตอมสี่ก็คือ อ่าสี่ก็คือมวลอะตอม แล้วก็ห้าก็คือบล็อกของมันค่ะ ซึ่งตอนนี้เรา ขอ search ด้วยการ search ด้วยสัญลักษณ์ค่ะ search หาด้วยสัญลักษณ์ ค่ะ โดยเมื่อกี้เรากรอกข้อมูลของ H ลงไปแล้วถูกไหมคะ เราก็ลองมา search ดูว่า H นั้นคือ แบบว่า search ค่าของ H ลงไปก็คือกด H แล้วกด enter ปุ๊บทีนี้มันก็จะขึ้นค่า H ขึ้นมา เพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ใน Data อยู่แล้ว อ่าฮะ ก็คือพอเราพอเรา search เสร็จแล้วถูกไหมคะ ทีนี้ปุ๊บต้องการจะปิดโปรแกรม ทำยังไง ก็คือกลับไปที่หน้าหลักด้วยการกด หก ก็คือ return to main menu กลับไปที่หน้าหลัก กดถ้าเกิดว่าต้องการปิดโปรแกรมก็ให้กด สาม ค่ะ ซึ่ง พอกด สามปุ๊บมันก็จะทำการปิดโปรแกรม มันจะขึ้นมาว่า thank you bye ก็ เป็นการปิดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็ จบกับส่วนของหน้าตาโปรแกรมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้ก็ ไปดูฟังก์ชัน คำสั่งในการทำงานของโปรแกรมกันนะคะ